ภาพแท็กโอ้โหอีเวนแท็ก
ไม่เอากูไม่สู้
ขวัญมึงลืมอดีต
ไม่เอา
เอ้ยเอาอีกแล้วเว้ย
ว้าย
โอ้โห
ไม่ยอมเลย
เอาอีกแล้ว
เอ้ยเอ้ย
เอา เอา
ตายมึงวันนี้ตาย
ไหวปะแท็กแท็กแท็ก
แล้ว
ไม่เอาไม่เอากูไม่สู้
พี่พี่แฟงแล้วใครใครใช่มึงเสือกออกฉากนี่
เอาอีก
เอาแล้วเอาลงมา
โอ้โหเอาแล้ว เอา
โอ้ยแม่งอ่อนน้อมเลยอีเวน
อีมวยรู้จังหวะ
อะไรโป๊ะโป๊ะเหรอ
อย่า
อะไรวะ
แท็กมือไม่ใช่แท็กบูบู
เอาเลยเหรอ
แท็ก
อ้าว
โอ้โห นักมวยทั้งมุม
ลงมาข้างล่างนี่ โอ้เดี๋ยว
มา
เดี๋ยว
เอาเลยอืดลบบักบักบักที่ว่าโอ้โห
ไม่โดน
โคตรไว
เฮ้ย
ขวาซ้ายเตะขาอุ้ยรอดได้
โอ้ลบเฮ้ย
ไม่ได้แดก
ซ้ายขวาซ้ายเตะขา อืด
อ้าวรับรับรับ
อื ด ค่อยๆสุดค่อยๆสุดค่อยๆสุด ค่อยๆสุ
หาวด้วย
ด
อ๋อ เต็มเต็มเลยครับ
ตำรวจ
ว่าไง
มาจับอีนามันอมของหลวง
เอ้า ยักยอของหลวง
เวน
อีนา แท็กโออีเวนแท็ก
โอ้ ไม่เอากูกำลังอร่อยมึงไปเถอะ
หมดหน้าที่แล้ว
ไป
ไม่เอาฉากนี้เดี๋ยวกูต่อเดี๋ยวกูต่อ
เฮ้ย
ของมึงหมดแล้วมึงแค่ออกมาให้โดนกระทืบ
หนูหนูต้องแท็กไหมเมื่อตะกี้
ไม่ต้องเดี๋ยวกูต่อเอง
เอา ไอเหนียวที่ว่ากอดเป็นลมนะ
มึงยังเด็กอยู่ไม่รู้ภาษาหรอก
เออ
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เดี๋ยวพี่จัดการเอง
ไม่ต้องแท็กเนาะ
เออ
โอ้ยฝากดาเด้อ
เชิญ
ไป
พระพี่เลี้ยงเชิญเข้ามุมสภาพมือโอ้โหโคตรแข็งแกร่งปรบมือให้ตัวแทนหนะครับปรบมือหน่อยเร็วรับแผลแตกจากแอตาซินด้วย
โอ้โห โอ้โห
ขอบคุณนะครับนะ
มองไปมองมา อีน้อยหนาเนี่ย มันก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ย
เอาเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอไอ
รอแม่งเลย
เอ้า
เอาอีนั่น
ลูกอีเสนอจิต
มันอยากให้เขาสนองไง
โอ้โห
สะกิดแล้ว
ขาวอวบตึงเปี้ยเลยนะเนี่ย
โอ้โห
มิดดามมิดดาม
ตึก
โอ้ย
โอ้ยอีเวนรู้มาก อีโหย
สงสัยจะเป็นเขยเมืองโคอีกสักคนหนึ่ง
โอ้โห
รอให้ลืม
โอ้ยถ้ามึงลมพัดอีกนึงอีกนิดนึงนะกูเห็นดอนลีมึงเลยนะเนี่ยบอกไว้เลย
ท่านผู้ชมครับ ผู้หญิงกับผู้ชายที่อยู่ใกล้กันก็เหมือนน้ำมันที่ใกล้ไฟ หากผมไม่ทำอะไรเลย ผมคงต้องเสียเชิงชายแน่ๆถามผู้ชายที่ดูลิเกอยู่ ถ้ามีขาวๆอวบๆอย่างเงี้ย มันนอนตรงหน้า ไหวไหมครับ
โอ้โหที่
ไหว ไหมครับผู้ชม
ว้าว แตบแตบแตบ
จะไหวไหม ไหวไหมผู้ชม หากใครเป็นเช่นผม ถามผู้ชมจะทนไหวไหม มดที่ไกล น้ำตาล
สุดยอดครับผม
ดังน้ำมันที่ราดด้วยไฟ เพียงแค่ลมลูบไหล มันพาเสียวใจ คนไรคู่นอน ดวงใจไม่ชิด ชิน ทวินหัวใจอาวรณ์ ยามเห็นร่างบังอ่อนใจหนาวร้อนมันเต้นตื่นตัวเอ้าผมไม่ไหว จริงๆ
ว้าว กูก็ไม่ไหวเหมือนกันไอ้หนักเอ้ย
เจอเสือสิงผมไม่เคยกลัว นี่เป็นแม่ทูลหัว ขอพาตัวเธอไปห้องนอน จะลักตัวเธอไป ห้องนอนไปเถิดเดี๋ยวพี่พาไปอัลตราซาวด์
เมื่อน้อยนาสลบไอ้หนักต้องอุ้มน้อยนา ฉากนี้ดูความแข็งแกร่งของลุงฟ้าบารมีในฉากอุ้มอุ้ม อุ้ม อุ้ม โอ้โห ว้าว โอ้โห ไอ้หนักเมื่อพร้อมแล้วไอ้หนัก
เจ็ดสิบเอง
เป็ด
กูไม่ใช่ไอ้หนักแต่ตอนนี้กูหนักเนี่ย
อะไรวะแค่นี้กูไม่ไหวสู้เติ้ลไม่ได้เลยมาดิ
ไม่ไหว โอ้โห โอ้ ไอ้นักกูต้องตามไปดูแล้วไอ้นัก
ติดตามชมในท้องเรื่องต่อไปครับ ตอนนี้ โอ้โหเจ้าหนักเสือหนักนี่เดิน ขาเป๋ขาเซออกมาเลยครับ เออ
ไอ้หนักมึงไม่ธรรมดาเลยนะ โอ้ยหอบ มึงหอบหอบอะไรขนาดนั้น
เออมึงรู้ไหมมันอยู่กับกูมาเจ็ดเดือนแล้วเนี่ย
หนัก เจ็ดเดือนแล้ว
เจ็ดเดือนแล้ว
ตายดีแม่กูยังไม่ได้กลับบ้านอาบน้ำเลยตาย
แซบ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 มาเจ็บมาแสบแสบมันถึงสวง
เฮ้ย เสียงมาแล้ว
แซบ แซบแซบเจ็บมาแสบแสบมาถึงสวงตำไทยตำลาวหายห่วงตำไทยตำลาวหายห่วงสูตรของไอ้หนักอุ้ย มันแสบอีหลี โอ้ กูว่าบางทีไม่ต้องใส่ก็เหมือนนะ
มึงท้องซ้อนเหรอ
น้อยเนาะ
อุ้ย
อุ้ย พี่หนักค่ะ
เป็นไงเจอขาพี่หนักร้องพี่หนักขาเลย มานี่นี่
พี่หนักได้ค่ะพี่
เร็วๆ
รอแป๊บนึง
โอ้โอ้โอ้กลมกลมโก๊กกลมโกยโอ้ยนามึงไปกินลูกนิมิตหลวงพ่อมานี่
โอ้ย
โอ้ตูดมึงอย่างก็หมอเบอร์สี่สิบเลยเนาะ
เขาถึงได้บอกไงว่าเกลียดยังไงก็ได้อย่างนั้น เมื่อก่อนเล่นเป็นน้อยหน่าแกล้งท้อง
เออ
ตอนนี้มึงท้องจริงๆแล้วเนี่ยเป็นไง
ก็อย่างที่เห็นเนี่ยสภาพกูนั่นน่ะ
น้อยหน่าเธออยู่กับฉันมากี่เดือนแล้ว
เจ็ดเดือนค่ะ
และท้องกี่เดือน
ห้าเดือนน่ะสิ
การตั้งท้องของเธอฉันเป็นห่วงร่างกายเธอมาก แต่ฉันจะให้เธอทำอย่างหนึ่งและหลังจากนี้ฉันจะไม่ให้เธอทำอะไรแล้ว
พี่จะจะทำอะไรอ่ะ
ให้เธอกลับบ้านในสามวันจะกลับไหม
กลับบ้าน
ใช่
จริงนะพี่หนัก
จริง
กลับสิจ้ะพี่
แต่ฉันจะฝากจดหมายฉบับหนึ่งไปให้ผู้หญิงคนหนึ่งนั่นคือวาสนา
อีวาสนา
หยุด วาสนาเป็นน้องสาวฉันเอง
น้องสาวของพี่
ฉันจะฝากจดหมายฉบับหนึ่งไปให้วาสนาและเธอเป็นผู้นำไปจบจากสามวันเธอต้องกลับมาหาฉัน
ได้ค่ะ
ถ้ามึงไม่กลับมากูตามไปยิงหัวมึงแน่ รอแป๊บหนึ่ง
แม่ง มันไส้แม่งเหลือเกินมึงอย่าให้มีโอกาสนะกูจะฆ่ามึงให้ได้เลยไอ้หนัก ไอ้แห กูปวดเยี่ยว
เอาอีกแล้วเยี่ยวแตกอีกแล้วโอ้ตายแล้ว
ปวดเยี่ยว เอาไงดี
เอางี้มึงจะหาที่ตรงไหนก็ได้เดี๋ยวกูไปแอบก่อนนะเดี๋ยวกูดูกูเห็นนะมึงจะไปฉี่ต่อหน้าแม่นะเดี๋ยวน้ำท่วมหนอนลีมึง
เออ เออ ห้องน้ำก็หาไม่มี แม่ขอโทษนะคะเหี่ยวแม่งตรงนี้แหละ
ปรึกปรึกปรึกทบ
อ๋อ โอ๊ย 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 พอเลี้ยว เยี่ยวแถมกากด้วยกู นี่แหละสภาพ เดี๋ยวนี้ต้องยืนเยี่ยวแล้ว
จดหมายฉบับนี้วาสนาจะรู้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับตัวฉันให้น้อยหนาเอาไป
โอ้โหพี่นักไอ้นักมึงไปอะไรมึงเป็นอะไรเมื่อกี้มึงเกือบ
แม่จ๋า
โอ๊ย
ใครเยี่ยววะเนี่ย
เฮ้ยอี อีนา
น้ำเก๊กฮวยค่ะน้ำเก๊กฮวยหก
ใช่เหรอ
ใช่
ลื่นสมดหล่อเลยกู
โอ้โหอีเวียนเก๊กควยเค็มมากเลย อีน้ำ
เอาจดหมายฉบับนี้ไปให้วาสนา
ค่ะ
รับจดหมายไป
ได้ค่ะพี่ให้ผ่อนไอโฟนให้โอนค่าเทอมอีรอบเดิมเดิมไม่เคยจะเติมรักใครต้องปล่อยต้องจ่ายนะดูยิ่งคบยิ่งอยู่ยิ่งอายตัดตอนตัดใจนะเอาจดหมายยัดซองใส่จิ๋ม
โอ้โห
เฮ้ย ยัดซองส่งน้องจิ๋ม
ค่ะ
มึงทำตัวให้มันดีๆหน่อย ทำมันคีมีโนโตะหน่อย
ยังไงอะ
ลมพัดใบเซลละเฮโยกมาโยกไป
เฮ้ยเฮ้ย
ลมพัดใบเซล
โชว์เฮ
ละเฮ โยกมาโยกไป นานๆนี่มาที นานๆนี่มาที คิมิโนโตะนี่ค่ำคืนนี้ เอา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  แม่ขอเสียงดังๆหน่อย
โอ้โห
โชคดีนะคะพี่
ไอ้หนักรีบไปรีบมานะ
เออ ไม่ให้ไอ้หนักคอยดูจะนะคุณพ่อคุณแม่คะจดหมายฉบับนี้แหละจะทำให้หนูได้นาได้กลับไปเป็นใหญ่ในบ้านหลังนั้นถ้าอยากรู้ว่าหนูจะทำอะไรต่อตามมาดูเองก็แล้วกัน
ทุกอย่างเป็นแผนการของน้อยหน่าอย่างที่จะวางไว้